เฮ้ยไปแช่งอามนั่มไปมาเท่านี้เหรอเออเอาสบายดีสบายดีโอชงการก็เลยอาบน้ำเหม็นบ่เอ้ยน้าพ่อพีน้องเลยเอาจังใดก็คือว่าเนาะอ่าพ่อพีน้องหนาวบ่หนาวเผาไปเปลี่ยนเสื้อเด้อ ไปไปไปเฝ้าไปเปลี่ยนเชื้อล่างในนี่นี่นี่บนนี่มันอคอยถอดใช่แน่มันพ no. ah, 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 ah. ah, ุ no, so ่งแช่แทนเนาะเอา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 ไปเปลี oh, ah, ่ยนเชื gosh, ้อกเป็นน้องเตี้ยเพิ่นน้องพอพี่น้องเลยเออเราบังลุ่มเด้ออืมเอาเอาไปได้ป่ะเอากลุงกุ้งกุ้ยไปได้พี่น้องไอผุนเนาะเออไปหาเปลี่ยหาเพี้ยชุดเออพุ่นเราป่ะเออไปหาเปลี่ยนชุดเจือเด้อ เอาพี่น้องเลยกลับสบายดีสวัสดีผมเป็นพี่น้องเอฟซีเบิร์ตสกูสุคนเด้อน้องพ่อพี่น้องเลยเอามาทำกันสองคนกับบอสเซนคือเก่าไม่ได้ก็ได้เอาบอสเซนสบายดีสบายดีเนาะทำงานของคุณตี๋ได้เนาะถ้ามีที่ตี๋เลยเนาะเป็นอยู่กับบอกคันคันอยู่เฮือนเนาะอ่าคันอยู่เฮือนก็อจะอาบยุโรปพี่น้องเลยอ่าเพราะว่ามันห่อนด้วัเนเนาะเอาเมื่อยสบายดีเด้อ ชงการเป็นเชงไรชงการไปจริงทั้งไหนชงการนะบอแมนบันทัดกลับไปบ้านทัดกลับไปโดยบ้านทช่องกลับไปบ้านโคกกลับเมื่อบ้านโคกกลับเมื่อเนาะเมื่อสงพระอยู่บ้านเมื่อสงพระเนาะเอาฮ้ยสบายดีเด้อน้ำยั้งคือแดงๆนะโอ้ยนั่งกินน้ำก้มฮักยาหนำฮักไม่หักยาบอเป็นจังไรดินี่ฮะเจ็บ๊ยบมอหนดเป็นยังเป็นโบกมันไข่ไงมันไข่บ่ แช่งขลาไถ่อื้วแช่งเปลี่ยนแท้เนาะเข้าขึ้นในซื้อกะพิศประกวดใช่ป่ะคนใดเอ็งอ่ะยังไม่ไปมันเคยไปป่ะแช่งขึ้นในแช่ไปทำอะไรจิตีอดผมมีเงินแต่มีเงินก็ได้ไปกวดแล้วเท่ายเทือยกูจะหึงเนาะใช่ฮะจะหึได้เป็ดนี่แล้วก็เป็นเป็นเดือนเลยเออแต่เราอยู่ไปซื่อได้มันคันมันปวดหรือเปล่ามันเป็นจี๊ดอไรปวดน้ำกระดูกปวดข้อต่อป่ะปวดน้ำกระดูกเออกินผิดแล้วปวด อามาจะใช่ใช่ทางใหม่นี่เมื่อเอาย่บ้านในทะเลกหลาะอืมไปบันทงบนดาโอ้แต่บ้านทงตาลเอ่อบ้านเจ้าบ้านเนี่ยกบันนาบันนาอยังบันบันบันนาเดือบันนาเดือโอ้อยู่บ้านนาเดือเออบ้านบ้านเม่เท่าบ้านม่เท่าวรจิตปันยุบันปลาไหลเนาะใกล้ใกล้กันหมูไก่ดิบันปลาไหลเนาะคนละราผ้วยเนาะ เอาไนี่ได้เอ่ยน้องอยู่หันองเด้บ่อยู่บ้านกการไหนี่น้องอยู่หัเต็มวัดอืมชนวัดเออเน้องุนั่นน่ะอืมพคนทงนั้นเนาะนี่เนาะบ่ไกลบ่ไกลซั่นเนาะเออตพี่น้องไปพุ่นไก็เพิ่นว่าบ้านนี้เนาะบ้านนี้เพิ่นก็มีกับมีคือกันพี่น้องเออแม่นบ่พี่น้องเราเออ แมนเราหูบิดเลยหูเนาะบ้านไหนัิเร็กกับบ้านบ้านบ้านพ่อเท่าบ้านพ่อเท่าอวะนะซึ่งบราเกิดอยู่หันบ้านนักเล็กอือบ่เชิดอันนั้พ่อพ่อเท่าพ่อเท่าเชิดเนาะอ่าพ่อเชิดเนาะแม่นอนเสื้อผ้าอืมอันนี้บ่อ๋อมันคือเซ็กซี่แท้นเนอะจ้ะนี่พี่มานั่งพี่ซันนี่แม่นุ่นม่เชื่อมาให้นี่ คปหนาวแ้เนาะโอ้ยไปซื่อนี่ด้วยนี่เนาะหายด้นี่อ่าไปจะได้หนาวบ้นี่ฮะเย็นนี่เหงผพอดีเย็นผูดีเย็นเนาะอ่าได้พิลงเว้กัเมื่อวานนี่กัว่าสิแวะอยู่เนาะแต่ว่าคำเมื่อวานนี่จะดับ่ตงเตีย ฮะอ่าเป็นได้แม่นวลกด้เลยเออเป็นผู้หญิงนะผู้หญิงเนี่ยเพิ่นเริ่งกันเดงเพิ่นหู้จักชื่อชื่อให้แบบใดคือว่าหั่างน้องเตี้ยเมื่อได้ไปเฮียนนั่นเมือสิบอ2เอ็สบ่มื่อนี้เันที่ยังมาเนี่ยที่สิบเนที่17บเจ็ด่มาเนี้เลยออื่นสิบแปดสิบแ่ยังอีกประมาณจะมือส่อีกสี่มือเนาะ เออตไปจะได้มวนบ่ปีใหม่สงการเหรอมวนไปทางไหนแล้วฮะไปลักสิบสองรักสิบสองบ้านโคกบ้านธาตุบ้านธาตุไปกับไปเน่ไปกับพ่อตู้แม่ตู้เออมีแต่พ่อตู้กับแม่ตู้ได้พาไปเที่ยวที่เออเดียวไปผู้เดียวบ้านท่ากี่ใกล้หนึ่งไปผู้เดียวที่หนึ่งใไกลฮะยไกลไกลโบนี่บ้านธาตุนี่ พูดว่าเจ้าใหญ่เป็นชาวพูดเจ้าสีว่าใกล้นั่นเด้อ <c oughs> แต่วันที่ใกล้พูดได้แถวนี้เนาะอืมนั่นแหละพี่ดองเลยฮะคือชีบ่ได้อยู่พี่ดอกบันใหญ่เป็นชาวเนะจ้าบ้อยู่นี่ได้บาดา่แล้วดินเออในนั่นแล้วสังเวยแท้เนาะแต่ว่านี่พิ่นให้อยู่ตลอดบา่าไ่มด,ด,ดออินไเด่พิ่นบอกอยู่บ่พิ่นบอกอยู่บ่แต่ว่าในวันนั้นอันนี้ดินนี่ตัว,ตวนี่เจ้าของเพิ่นนี่ก็อยู่ในเมืองคือกัน ตอนนี้เจ้านึงตัวนั้นเจ้านึงได้เห็นได้เด่นมันคาหัวเด่นบ่แม่ยมันสองเจ้าให้ดินเหมือนบ่เออมาใส่เพื่นอยู่สักปีได้นหนิห้องห้องแบบได้หนิเนี่ยบอกห้องห้องขอเพื่นอยู่แบบได้หนิขออยู่แต่พันข้อลอยเก้าสิบสามพูนห้องหัวใจกับเพิ่นเหมือนบ่เหตุการณ์เลยตะกี้เป็นกรรมการเพิ่นแล้วก็เพิ่นออกมาตรงเลยแล้วก็มาปลูกพังกินตะกี้มีกบกล้วยกบยังกันเออยิ่งน้อยกันเขายังอยู่ในมด แต่เป็นบริเวณดินนะเออบดิพอออกมาแต่บ้านนี่ก็ไกลดี่มันบ่แต่ลายปีดิ้ขั้นเขาล่าย่่าสิบสามบริออกบดิเข้าไปพุ่นเลยมาหากินหนาเลยมันบ่กรินหนาเลยเออไปแต่ไปอยุสาวไปอืมออกแบบหาสั่งคราวสั่งขวดไปเลยมันบ่ไปไปมันไม่มีกินอยู่บ้านเออดินบ่ลาย เออบ่ได้ก็ดินบ่หลายเนาะจังพ่อเลยเสื้อนี่มันจังหาทันมันเป็นจังได๋เบอร์9เบอร์9จะใส่เบอร์ยังซั่นเบอร์32โอ้แม่นบ่คือใช้เบอร์ใหญ่แท้เบอร์32มันพอดีกบตรงเออแบบนี้เพิ่นไปหัดหัดหุ่นเนาะอ่าเสือหัดหุ่นได้นี่ยืนเบิ่งนเบิ่งนยืนเบิ่งนเออหัดหุ่นได้เสือเพิ่นได เออเสือฮัทหุห่นแล้วอันนี้นั่นเออเปเลยเบอร์เก้าพ่น่าเนาะอืมเฮ้ยมอเขา้ามองพ่นเออเข้าหันแหงขับรถขับเ่องอยู่น,น้ำพ่นอยู่โอ้โหมือนี่นมันลาถึงมันไหลได้ไยังอยู่พุ่นอยู่ผู้ที่ว่าเห็ดเวียองอะไรพ่นแถวบ้านโคกตานแถวบ้นหน้าก็มันอยู่น้ำเฮียเพ่นนี่มันหลายได้อืมเป็นกรรมกรเตยไม่ลงเยลยหลอืมเตไ,ไม้ยางไม่แดงหลอืม แต่ว่าเพิ่นก็ให้เพิ่นบอกอยู uh, tense, uh. ่ว่าให้กำว่ามีที่มีทางนลยให้ให้ไปอยู่วอนจีเพิ่นก็ยังปรทธานนั้นแหละเพิ่นคายกับยิ่งตามแต่ว่าเพิ่นขึ้นเฮ็ดเออเพิ่นให้เฮางงั้นกะเอ้าเอาอยู่นึ่เพิ่นเฮงอยู่ยด้เพราะว่าเฮาเบิ่งยงใช่เนาะเอออ่าเบิ่งยงเพิ่นบ่อขึ้นเฮ็ดเลยกะเพิ่นมาให้ห่างคำว่าเออของเพิ่นเพิ่นใช้เลี้ยงเฮาหลายเด้อลยเออเดี๋ยวนี้เพิ่นยังใช้อยู่บ่เดี๋ยบ่อเดีนี่เพิ่นนจำว่าเลี้ยงเฮาใหญ่แล้ว Ờ uh, uh, Lúc nha anh nằm phân loại Ừm Lúc tao cả không ngăn, nhặt khẩu bài hàn Hết hàn bứt Tâm phải có phân nha Ừm Có phân nha là lúc Bởi phải phát Rồi, rồi, kìa đồng gây Nằm đấy thuốc bò thuốc hết Ở Đây này phân hết bò là sắt Bò rửa ma đấy Bò rửa ma này là phân hết Ồ, bò sắt ต <im itation> ื่นกับอะไรนั่นนะเป็นกรรมก่อเออเป็นกรมกร,นกรมกร่อเพิ่นเนาะไม่ยัง้งอะไะฮะถุง,งยั้งคือเปลี่ยนในนั่นไงเอ้ยเนาะโอ้คักค่ะค่ะค่ะใช่ย,ยั้งบบดนี้ฮะใส่เ,เงินใช้เงินโอ้ตรงเตี้ยมีเงินอะไรบบดนี้ฮะ <laughs> เอ <c oughs> เอนี่เป็นจะได้ปีใหม่มวนบ่มวนมวนโดยเออจะดีหนิบ่ไปไปดีหนิไป เอาไปหาดินหดน้ำไปแล้วเขายังหดกันเสนั้นอยู่หเขาหดกันอยู่ได้ดิไปอะไรจะพาไปกระเป๋าไปไปมันเงินในายท่องไปหรือเปล่าเออมีแต่กระเป๋าเปล่าแบบนี้เนาะอ่าชิเฮ้ยเนาะเอาดีแล้วฉันมื่อวันนี้ มันนี่ก็มาเยี่ยมมันนี่ก็ได้เนาะมาถามมึงก็ขายนั่นไงครขายเห็ดขายเห็ดต้เห็ดยังก็น้องเตี้ยเห็ดทานเห็ดไข่เห็ดกอเห็ดทานเห็ดไข่เห็ดกอโดยอืมอยู่ใช่ก็ไปข้างในไปหานะปลาสึ่งนวลเขาหนี่บ่ไปพุ่นบ่บ่พุ่นโดยเออคือนี่นี่ข่าวว่าแตนนาลาเสริมกญจกรรมให้บ่ Ờ, à, xin cảm ơn xem bọn đấy tả bô Thế là tôi lấy bương lấy, bương lấy tên tót tà nè Ây, phí đồng ý đi. Đi này à, đi Chép bô đi nè Chép Ờ hay hai bố nè đi Tên tót à, Nhôm đây. ตียอมแล้วตีหลาบเลยเนาะเออจักเละทีพาจะไปมันตอดจับบ่มี่เต้นบ่กล้าตอดเบาหรอกเต้นบ่มี่หรอกบ่กล้าบ่กล้าโอ้ยเด็กน้อยครับว่ามันบุย่านเขามันเด็กน้อยไปนะครับผู้ใหญ่ไปนนวบเป็นญญ์ขาป่าเขายังตอดนะคะารเล่นใช่ไหมพ่อมามแม่ผูดเด็กว่าเด็กน้อยไปเด็กตอดนะนะตอดจ่เจ้าไปชุนบ่

ย่อมกินเดกเห็ดต่น้อยก็เจ็บเด้อเออการนั้นเจ็บนะต่ออบัตยดิเออเปใตานะัน็บกียวตนขีมาโมเมนที่คนแบบตีนน้อยเนดืองเดืองดิี่รนบเดนบางนั้นมันเห็ดแบบยาไปเลยฮะเตนเจียเออตนเจียน้อยนะเออ ลายลายลายห้ามคือบัทิ่มเห็ดก็บกระตาเตนตนะฮะบัทิ่มบัทิ่มเฮบที่จะหลอกบอว่ายังไดเอ่อแลนบบันนี่เตนตอนะแลนบอแอป่าแลนป้าอ่นเสียแล้วว่าเสีย้ะเออดึงเสือป้าไว้ดิเฮ้ยเนาะหายได้เนาะอื ไปจะคนไปนะไปซองไปซองคนนุ่ยเออเฮือกเียงนองโกมปุไปทา้งนองโกมพูดลงตัวนี้มันจะเฮียงกำนองโกมแล้วเออปลาชฉงวนเฮียงนองโกมเลนะดอนปลาชฉงวนเนาะไปพุ่นยางลายอย่เอาไปทางนั้นบ่ไปตัวนี้ตัดดอนไปตัดดอนยางไปเนาะเอาแถวนี้เล็ไปขันยางมากไก่ลุงไปเอาเออได้หลายกระโถนเบาเนี่ยกูว่าบะเห็ดลาย เี็นรหรือเปบ่าจีดเด้อเฉลีมาหามาให้เจ้าได้นีนเนเเ่เฉลี่เปล่าสิเด้อเอ่อมาขายอยู่บ่หามากินเนื้อหามาขายได้ลายก็ขายรทนะีน้องก็กกิ๊บจะไปขายอยู่ใช่ขายบนทางมีคนชื่อไหมบ่โดยมานั่นกับเรื่งาหาซิปป้าเตอกระตานึงกระตานึงดิโต็มกระตานะเต็มกระตานโอ้ลายดิเหาะ ก็ออกลายอยู่ได้นะตานี่นะอะเฮ้ยตายงใหญ่ไม่น้อยลยนี่เฮ้บ่นีนี้ันตาย้อนอบ่มหนึ่งนี่ซ้ำมาหนึ่งนะ คือบ่เอาเห็ดปวกเอาอยังเฮ็ดหนึ่งมันบ่มีบ่มีจังได้เขาเอาเศษเชลอยู่บ่มีเจ้าก็ไปเอาเลยเจ้าบ่จักเจ้าบ่จักเฮ็ดปวกเจ้าน่ะจักฮะจักจักบ่โดยเออไปบังคันพุนแล้วเอานางมี่เศษนี่ก็มีนเป็นบ่คนยามมันนอเป็นบ่เออออกมันมันนี่ไปเอาได้เลยน้องเตี้ยบอกเด้อบันเด้อปีสิมาเด้ออ่ายเฮ็ดปวกออกหลายๆนี่ก็บเท่าโบกลวดาเบาสิมาอ่าซื้อซอยเด้อ จดอฮ่อ่าลืมอยู่ดีเอาเบอร์มาเอาปุ่มมาสิจด,ด,ดให้ในี่ใช้อันให้เด้อเออว่าเออได้กินเห็ดด้วยนะพอพี่น้องพอยากกินเห็ดเห็ดเห็ดดินเห็ดดอนบ่แม่อเฮ็ดดินเห็ดดอนเหทท็ดไผ่แห้งๆและไเล่ยครับเมื่อนะล่างนะละ่างเนาะน้ำไปใหาา้น้ำมันเชลีนครับไปย่างมั้นกลมไว้แคบขึ้นอย่างงี้งเมื่อวันพค้งอันเอาเมื่อเพ่งอันเพ่งเสือกผ่านนะเอาเมื่อเต็มฉวดเพ่งนั่นแหละ แมแบบอเอาลงเันเบดแต่เฮือในคู่น้อยเบ็ดิเฮือในคู่น้อยนะก็แบบว่าคนังมีโตเห็ดมีถ่าใส่ไล่อยู่เพราะนั่นนะได้บ่อยเห็ดยักซ์่ได้ได้บัดทั้งมุงนองปป้อมารอถ่าอยู่เขาจองอยู่ดิเขาจองดูว่ะเข่งนั่นยังไม่ได้พอกันเ็ดนะพราะนั่นกะปนแน่พนี่กับปนแน่คือว่าแล้วมันนั่นเนาะมันเด้กินเนาเด่เดือีเดือนี่มันบ่คอยออกได้บ้านเราบบคอยได้สินเดือนนี้ อันนี้ใ้กินแน่นี่ค่ะบได้ย่อะค่ะขาบบัวแไปมานี้นนะขวบพาน้องเกี่ยคะแนนพระพรก้อนใช่ไหมมาบัวผาพระพรไปนี่ก็ได้อีน้องเกี่น่ะชมคนน้อยแด้นี่แะสมคนน้อยเนาะผอาจารยนลุงพ่อจองเป็นอยู่ว่ให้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 ต้องเขียนด้วยลุงพ่อจองนะอืม ออืมอืมมนี่ต้องเอาตัวลอใส่ทางหน้าตัวว่อ,อใส่ทางหลังอ่าเอเปลี่ยนแล้วนี่เออตัวหอตัวลอตัวว่อเออต้องบอกว่านี้เด้พี่รองเล็กน้อยได้าคันศิบบบอกไปดีเพราะว่าเอ้าคือบบอกบอจิจะไหนน้องมันจือไปเหรอเออเสื้ออ้วงเสื้อตัวหอย

เอึบไม่เอกอ่าตัวสระตัวบอตัวบอด้อยอ่าววีนะ่ะอ่าตัวจอบนันนี่ตัวดเด็กน้อยอ่าเสดีเซบอนตัวจอ,อนเด้อลหรือมวกกินนี่อ่าเสดีเซนน่เอออึบโอเคเออนั่นแหละเสดีแล้วนะเ่ายังไงเบาจิตอ่าเ่าจิตได้เขียนเบอร์ได้นะบันนี่เด้อศูนย์ส,สองศูนย์ ปูเป็ชนะศูนย์นี่ศูนย์สองนเก้าห้าหาป็ดหาศูนย์เ้าหาเก้านั่นแหละเบอร์บูเป็เดอนี่เด้ได้ค็ดมาไหะโทรบอกได้บันี้เด้อเออโอ้คนเก่งในพี่น้องไอเขียนป็น mười ờ, một sen bao và chắc của một này. Ờ. chắc bao mười ừ. bao rồi, sáng bao sáng bao sáng yu bao nghe chưa hà nghe chưa bao nghe chưa bao nghe chưa bao chưa bao nghe chưa bao nghe bao nghe tia bao nghe chưa bao nghe chưa bao nghe bao bao เออฉันบอสครับสร้างใ <c oughs> ช่ตัวท่อเป็นยังสร่างใช่ตัวท่อเป็นยังสร้างใช่ตัวท่อเป็นนั่งสร้างท่อทางสร้างเออเออทางไปนั่นแหละจังหวะเออนั่งเตี้ยสระอเอเออชื่อเตียงมาเป็นมาหนิ <c oughs> ต้องชื่อเตียงได้มาหนิอยู่ใช้ชืช่อเจ้าของ เฮ็ดอ้าวขึ้นมองบ่เขาระบัดทั้งหลเด้บัานนี้นางเตี้ยเป่นบาสิเอก่อนสเอก่อนเอข้าก้อนโตๆนะอาบอบหรือส่เสดีเด้อเสดเอก่อนเอเปี่ยนยังเดีตัวเดียวนะชวดขึ้นตัวเดียวเออขึ้นไปเสียบนใหม่กว่าเอฮะตัวโตบ้านนี้เอ แล้วกะไม่โท้แล้วกะตัวยอยุ่งเออนั่นแหละนางเตี้ยแล้วนะเนาะอ,อ่านางเตี้ยตอดปอดเยวน้นองเขียนเป็นบ้องน้นองเตี้ยถึกเต้นตอดเยวะเอาในหนน่นเด้อเออให้รับป้าครับลุงเยวเขียนเิียเด้อเอาสบาอย่างไรล่ะ <c oughs> ตอดและดูคนดูสิเออไม่ไม่โทษใช่บังตัวนอหันอ่าน้องเตี้ยอืมอืมแตนตอดนะแตนตอดได้เหรเป็นนิโบทแตนเสนเอออ่าเสน่เอเสน่เอเสน่เอได้เสน่เอ เปลนยังบ่เออแสแนอีกอีกตัวนึงอึบอ่าตัวตอบ้านนี่ตัวนอเคลื่มาแสแนนได้นะแสแนนใช้ตัวตอเป็นแตนตัวตอได้ตอดได้ใช่ตัวตออ่าตัวออออุตัวเราเด็กน้อยเออตัวเราเด็กกับตัวอ่านเคลื่อนมาเป็นสะอดเด้อ เต้นตอดอ่าสะออดเต้ตอดเป็นตอดอ่าเต้นตอดตาเขาน้องเขียนเมื่อรู้ตาเป็นยังบ่างเขียนเชื่องกันนะตาเป็นยังบ่างตาน่ะตาเออตาตาม่อจีตา่ให้เต็มตาเป่ซี่เต็มตาเนาะเตอดเออต้นตอดสนาบันนี้เออเนาะเออเต้นตอดตา สะอาดเซตโตต้ามันจะมาให้เต็มหูตาเนาะโอ้ยคนน้อยเอ้ยเนาะชื่อจะว่ากันนี่อ่าเนี่ยเด้อเฮียนไว้เด้อวันนี้เด้อสะอาดเซตตตอเป็นตาสะอาดเซตโตง้อเป็นเป็นยังเป็นงาอืมเดี๋ยวจังหวะพี่รองเลยเอาจังไวะก็คือว่าเด้อน้องพี่รองเลยพิสพลาดประการใดกับพี่ตัวอภัยนยามไม่ได้ มันนี่นะมาเยี่ยมยามทำไทยทั้งน้องเตี้ยเพิ่นมันนี่ก็ได้พ,ดพี่น้นอ,นองเลยมาน้องการกับทั้งน่ะบ่าวแสนเพิ่นเนาะอ่ามาจากสุบาวเลยพี่น้องเลยเดี๋ยวจิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเบื้องเบื้องอ่าหมูมีเนื้อมาผ่านมาต้อนน้องเตี้ยครับเอ้ยมันนี่ก็ได้อืมเบื้องพี่น้องเลยเดี๋ยวจิเอาอ่าเงินให้น้องเตี้ยพอได้ซื้ออะไรเดี๋ยวว่าไปห้งเยียนมื่อวันที่อย่างก็น้องเตี้ยที่สเอด็ดเป่าทีสเอด็ดเนาะ อ่าเพื่อไปเก็บมยังระบาบแบนี้เออเอาเอาโน้ตเยอะอ้าเด้อขอบใจเด้อยีดีมีแห้งั้งใจเฮียนได้หละเด้อเฮ้ยอียัง่ะเต้นเต้นใช่เต้นพุ้นน้ำตังนะพึ่งเต้นนี่ว่าพึ่งเตน มันมาแต่สายเต็นนั่นมาต่อจ่าหน,นึ่เตี้ยบอ่ะเจี๊ยบอ่มันนำมาได้อันนี้บ่แต็นท์นี่บอเลยเออตัวนี้พี่น้องเอ้ยต่อต่อต้องเตี้ยเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนี่ยโอ้มันจืดแน่นะ่ะมันแพงแน่หันเออพ่อมงที้มันต่อเบื้องนี้มันสิมาต่อเบื้องนี้ป่ะเนี่ยเออลาบเลยเพื่อนว่ะ เออไปไปไปเบ่าก็คือใชได้ขอตัวไปเบียงต่อได้เออตั้งใจเฮียนได้ละฮานเอาไหเงินตกนั่นให้ทวงกันทวงชื่อใหม่นั่นสามพันสามพันพูดเบาชื่อนี่เออเบาชื่ออันละอันละสิบพันก็ขายให้เบ่าหน่ยนี่ไ้แม่นด้่จะชื่อสามพันบอกก็ถือแค่ บอกซื้อเช้าสงองเงินเช้าไหมซื้อมือมันเด้อ่ะมาขอขายเพลงเนาะอืมเข้ากับซื้อมือมันแม,ม่นบ่อเออกินเลี้ยงเออเออเออติชาน้องเตี้ยสบายดีดูสบายดีสบายดีสบายดีเอาเด้อเม่เด้อสบายดีเด้อเนาะ โอเคพี่รองเลยเอาจนนาังไลก็อยู่ดีมีเฮงบดัดจุขู่จูคนพี่รองเลยขอกล่าคำว่าสบายดีสบายดีพี่นนอง